แขนจักรแร้ไม่ด้านไม่คล่อง ปัง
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 ปัง ปัง
ปัง
ปัง ปัง
ปัง
ปัง เฮ้ย เหลือสามค่ะเหลือสาม คุณเงาะช่วยดูนะคะ ครูบิวจะตาบอดตาใสไม่เคยเห็นแล้วค่ะ ไปถอยหน่อยถอยหน่อยแกจะกินหัวฉันเหรอ ปัง
ปัง
ปัง ปัง ปัง ปัง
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 แกลงทำไม
ย่อยย่อย
ไป
ย่อยิงย่อยิง
สองคนสองคนหันหลังสองคนหันหลัง อ่ะ คาวบอยหลับตาคราวนี้เพราะถ้ามองกระจกก็จะเห็นใช่ไหมทุกครั้งเดี๋ยวครูจะตั้งโหมด ถ้าสมมติว่าครูบอกว่าโหมดนี้คือเลขคู่ ถ้าครูพูดอะไรนอกเหนือจากเลขคู่ ให้หันมายิงกัน โดยที่สมมติว่าครูบอกว่า 2 ก็คือเดิน 1 9 4 เดิน 1 9 พอ 5 ปุ๊บหันมายิงกัน ใครยิงช้าคนนั้นแพ้ ครูยังไม่ได้บอกว่าหมดอะไร โอเคอ่ะหลับตาเลยโอ้ย
ได้คู่เดินเลขที่
ยังไม่ได้บอกว่าหมดอะไรอ่ะถ้าบอกว่าหมดดอกไม้ ถ้าบอกว่าหมดดอกไม้ อะไรที่ไม่ใช่ดอกไม้เนี่ย ก็หันมายิงกัน โอเค โอเค อ่ะหลับตาจ้ะสองคนปึ๊บ เตรียมพร้อมยิงนะ เอาหมดให้ดีแล้วพวกแก
ดาราดารา
ดาราเหรอ พี่เคนธีรเดช คนชอบส่วนตัวหนึ่งเดิน1 9
ถ้าเป็นดาราให้เดิน
อ่ะถ้าเป็นดาราให้เดิน1 9ถ้าไม่ใช่ดาราให้หันมายิงอ่ะ เดินทีละ1 9อ่ะ พี่เคนธีรเดช แบทพิต จูเลียโรเบิร์ต สตีฟจ็อบส์
ปัง
ใครช้า
ไอเจอเนส
ช้าเนชช้า โอเค ไบร์ทชนะค่ะ